ทุกคนคือท็อปสั่งลูกอ๊อดมาเลี้ยงแต่เขาแถมกบน้อยสายพันธุ์อื่นมาด้วยกบนี้ไม่เคยเลี้ยงด้วยสิอ้าวไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยกบนี้เลี้ยงไงเนี่ยทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel Topby Toast จ้าวันนี้เรามีสัตว์เลี้ยงที่ไม่คาดคิดมาอีกแล้วทุกคนคือท็อปอะไปสั่งลูกอ๊อดมานะทุกคนคือจากคลิปก่อนหน้านู้นอะที่ท็อปได้เลี้ยงกบต้นไม้ใช่ไหมทุกคนท็อปรู้สึกว่าเขาน่ารักแบบน่ารักมากเลยแล้วตาแบ๊วๆนะท็อปก็เลยอยากลองเลี้ยงเขาแบบตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เขาเป็นลูกอ๊อดนะทุกคนแล้วเขาแบบเริ่มมีขาเริ่มหดหางกลับเข้าไปกลายเป็นกบต้นไม้ทุกคน ท็อปก็เลยไปสั่งลูกอ๊อดกบต้นไม้มานะทุกคนที่ร้านเขาก็ใจดีมากเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวแถมให้2ตัวตอนนั้นท็อปดีใจมากเลยนะทุกคนท็อปคิดว่าจะได้ลูกอ๊อดอันนี้เพิ่มมาอีก2ตัวแต่สิ่งที่ได้นั่นก็คือ เขาแถมปิกาจูให้2ตัวปิกาปิกาจู
It's Pikachu!
นี่ก็คือปิกาจูที่ท็อปพูดถึงนะทุกคนอันนี้คือไม่ใช่สายพันธุ์กบต้นไม้นะทุกคนเขาคือกบ horned frog เขาไม่เคยคิดจะเลี้ยงเลยทุกคนเพราะว่าหน้าตาของน้องเขาค่อนข้างดุอะดูหน้าน้องดิออกจะดุเนาะ แต่ว่ามาแล้วก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราจะจัดบ้านให้กับเขา เขาว่ากบสายพันธุ์นี้เป็นกบที่กินเก่งนะทุกคนอะไรที่ผ่านเคลื่อนที่ผ่านหน้าเขาเขาก็จะงับไว้ก่อนนะทุกคน คือคนที่ชอบกบ horned frog เนี่ยเขาคิดว่าเขาน่าจะชอบสีสันของน้องแหละทุกคนเพราะว่าสีสันของน้องสวยอยู่นะปาล์มน้องคือ
อันนี้น้องเป็นสีเหลืองใช่ไหม
ใช่สีเหลืองแล้วก็ตัดกับสีเขียวดูดิแล้วก็มีเปลือกตาด้วยเปลือกตาเป็นสีเขียวตาสีแดงน่ารักอยู่นะเขาก็เลยเรียกกบสีนี้ว่าปิกาจูนะทุกคน
จริงๆอ่ะเขาเรียกว่าสีปิกาจูเลยเหรอ
เขาเขียนว่าเป็น morph ปิกาจูนะทุกคนอะไร
เดี๋ยวก็กระโดดหรอก
เร็วๆลงบ้านก่อนแล้วกัน ลงกล่องก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวทำบ้านให้ โอ้เขาเป็นกบของนารูโตะหรือเปล่าที่แบบใช้คาถาอัญเชิญออกมาอย่างเงี้ยทุกคน
影分身の術。
แต่มันเหมือนกันนะแต่ของนารูโตะมันเป็นสีส้มอ่ะ
แต่น้องเป็นสีเหลือง เรากลับมาดูที่ลูกอ๊อดที่เราอยากเลี้ยงกันดีกว่าทุกคนท็อปก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเหมือนน้องคนนี้เริ่มมีขาออกมาแล้วทุกคนเห็นขาน้องไหมข้างล่างอ่ะ และก็วิธีการเลี้ยงลูกอ๊อดของกบต้นไม้อ่ะจริงๆไม่ได้ยากนะทุกคนแต่ว่าเราจะต้องมีระเบียบวินัยมากเลยเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนน้ำ 1-2 ครั้งต่อ1วันนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาน้องลงบ้านใหม่กันดีกว่าทุกคน มาทุกคนการเลี้ยงนะทุกคนเลี้ยงก็เลี้ยงในน้ำนะทุกคนแต่ว่าน้ำเนี่ย
เพราะว่าเป็นลูกอ๊อดอ่ะ
ใช่เพราะเป็นลูกอ๊อดห้ามใช้น้ำบาดาลหรือว่าน้ำที่มีคลอรีนเด็ดขาดเลยนะทุกคนมาเรามาเริ่มกันดีกว่าโดยการเติมน้ำลงไปก่อน เราก็จะเติมน้ำลงไปนะทุกคนแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยเราไม่ต้องสูงมากนะประมาณ 1-3 นิ้ว นี่น้องอยู่ในขวดนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราเอาน้องลงบ้านใหม่กันดีกว่า
แล้วก็เลี้ยงรวมกันได้เลยเหรอ
ตอนลูกอ๊อดอะได้นะทุกคนแต่ว่าพอเราน้องโตขึ้นแล้วเริ่มมีขาแล้วเราต้องเลี้ยงแยกนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องกินกัน พาน้องเข้าสู่บ้านใหม่ ปึ๊บลงไปแล้ว ลงไปแล้วคนที่สองแล้วก็คนที่สาม เย่ นี่นะทุกคนจริงๆอยากถ่ายใต้ตูดให้ดูแต่ว่าใต้ตูดมันเป็นโฟมอะทุกคนก็เลยไม่เห็นน้องปกติน้องเขาจะอยู่ประมาณผิวน้ำด้านล่างนะทุกคนเนี่ย
เพราะว่ามันเหมือนอันเนี้ยปะหางนกยูงอะ
เหมือนอยู่นะแต่ว่าหางน้องมันไม่สียังไงไม่สีเหมือนปลาหางนกยูงไง ความดูคนที่อยู่แยกจากเพื่อนดิตัวอ้วนสุดเลยอะ
ตัวใหญ่สุดอะเอออ้วนมากเลย หรือใกล้เป็นกบแล้ว
อาจจะใช่ก็ได้นะแต่น้องต้องหดหางกลับเข้าไปก่อนน้องถึงจะกลายเป็นกบ จริงด้วยทุกคนตัวนี้ตัวอ้วนสุดเลยนะทุกคนเนี่ยแต่ว่าเขาก็เริ่มมีขาหลังแล้วเนี่ยเห็นป่ะปา แต่มันเล็กมากเลยแทบมองไม่เห็นเลยอะ
มันยังแบบเพิ่งจะเริ่มไหม
ใช่ไหมเพิ่งจะเริ่มแบบขาเริ่มจะแตกออกมาไหม อาหารที่ให้นะทุกคนก็จะเป็นอาหารปลาก็ได้นะแต่ต้องเป็นชนิดที่แบบจมลงไปในน้ำนะทุกคนเพราะว่าน้องจะกินแบบตรงพื้นน้องจะดู โอเคทุกคนหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวท็อปจะเก็บพัฒนาการของน้องนะทุกคนจนน้องมีขาสองข้างแล้วก็หดหางกลับเข้าไปจนน้องกลายเป็นกบนะทุกคนฝากติดตามด้วยนะแต่ว่า
กบมีขาสี่ข้าง
ใช่สองขาหน้าสองขาหลังแต่รู้ไหมทุกคนกว่าน้องจะเป็นกบเนี่ยใช้เวลาเกือบ20 วันขึ้นไปเลยนะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยนะทุกคนเดี๋ยวตอนที่น้องเป็นกบเนี่ยเดี๋ยวท็อปจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงตอนนี้เราไปกบอีกกบนึงดีกว่าไหมทุกคนกบฮอนฟอก เราจะเอาน้องวางไว้ตรงนี้ข้างหน้าต่างนะทุกคนเราจะได้สังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้องได้ทุกวันเลย คือกบฮอนฟอกเนี่ยเราได้มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะทุกคนเราก็เลยหาอุปกรณ์ในบ้านที่เราพอจะมีนะทุกคนจริงๆคือข้างล่างเนี่ยเขาต้องปูแบบตะข่ายใช่ไหมปาล์มไม่ให้น้องขาแบะใช่ไหมเราไม่มีเรามีแต่อันเนี้ยที่มันเป็นกองปลาเราว่าเราจะใส่เข้าไปตรงนี้เพื่อให้น้องขาไม่แบะนะทุกคน
กรองปลา ตู้ก็มีตู้เดียว
ใช่จริงๆกบฮอนฟอกเลี้ยงรวมไม่ได้ใช่ไหมปาล์ม
บางคนก็เลี้ยงได้แต่ว่าถ้าอะไรผ่านหน้ามันก็จะกินไงมันก็อาจจะกัดขากันเอง
เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยก็คงอยู่บ้านละตัวเนาะเดี๋ยว
นี่เอาอันนี้ไหมเราตัดอีกอันนึงแล้วก็กั้นอยู่กันคนละครึ่งเนี่ยก่อน เราค่อยไปซื้อตู้เพิ่ม
เป็นบ้านแบบนี้เหรอฟิวชั่นอย่างเงี้ยเหรอแบบอย่างเงี้ยเหรอสองทางคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เพราะว่าไม่น่าจะ work นะทุกคนท็อปว่าท็อปจะทำบ้านเดี่ยวไปก่อนละกันเดี๋ยวหลังจบคลิปนี้ท็อปจะรีบไปซื้ออุปกรณ์มาทำอีกบ้านหนึ่งมาเริ่มทำกันได้จ้าจากอุปกรณ์เท่าที่ท็อปมีนะทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรเลย
หาอะไรไม่ได้เลย
หามาได้แค่นี้ นี่อันนี้ขโมยของคุงกิ้งก่ามาได้นะทุกคนยังไม่เคยใช้นี่เป็นขอนไม้เดี๋ยวเรามาดูก่อน
จริงๆมันไม่ใช่ขอนไม้นะ
มันเป็นถ้วยเหมือน
มันเป็นถ้วยใส่ผัก
ใช่ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนมันจะเข้าอันนี้ก็ดูเหมือนจะใหญ่ไปปะเอาใส่เข้าไป
มันใหญ่ไปทุกอันเลยใส่เข้าไปก็คือเต็มแล้วอ่ะมันใหญ่ไปทุกอัน
โอ้ใหญ่ไปหมดเลยอ่ะ นี่ไงปาล์มอันนี้มันเป็นถ้วยใช่ไหมเราก็พลิกด้านตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นถ้ำแบบนี้แทน
อ๋อมันมีรูตรงนี้พอดีแหละให้เข้าอ่ะ
ใช่เห็นปะแล้วข้างบนลายไม้สวยด้วยไงทุกคนก็ถ้าสมมติว่าเราวางไว้แบบนี้ใช่ปะน่าจะพอได้อยู่นะ
เออมันเป็นถ้ำตรงเนี้ย
เนี่ย เห็นปะเห็นปะไม่ได้เป็นถ้ำ อันนี้น่าจะใช้ได้อยู่นี่น่าจะใช้ได้อยู่ แล้วเราก็จะมีถ้วยน้ำให้เขาแช่อันนี้นะทุกคนปาว่าตู้เล็กไปปะหรือของของเราใหญ่ไป
ไม่กบยังตัวเล็กอยู่เลยหรือว่าของเราชิ้นใหญ่ไปทุกอย่าง
ยังไงล่ะทีเนี้ยใส่ไม่ได้อ่ะอ้าวไม่ต้องแช่แล้วทีนี้ลูก
มันใหญ่ไปเปล่า
นั่นดิดูวุ่นวายจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาถ้วยนี้
มาเราเปลี่ยนดูแป๊บนึงนะถ้วยของเราก็ นี่อันนี้น่าจะได้อยู่นี่
มันสูงไปไหมอันเนี้ย
เนาะ
มันสูงไป
น้องตัวแค่นิดเดียวเองน้องจะขึ้นเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
มันสูงไป
อยากใส่อันเนี้ยทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะดูดิขนาดมันใหญ่มากเลย
ใช้อันนี้แหละ
โอเคแช่อันนี้แทนอันนี้เก็บ อันนี้เป็นบ่อออนเซ็นขนาดย่อมๆของเขานะทุกคนครับจะไว้มุมประมาณนี้ และก็ปูสเฟกน้ำมอสที่มีความชื้นสูงมากลงไปเลยนะทุกคน
จริงๆเติมน้ำก็ได้มั้งเนาะให้มันแบบชื้นๆเนี่ย
ใช่ใช่คือเขาว่าสเฟกน้ำมอสอย่างเดียวก็ชื้นแล้วนะ
ท็อปต้องปูเข้าไปใต้ถ้ำด้วยแล้วท็อปค่อยเอาถ้ำยกปิด
โอเค ก็จะปูไปทุกหย่อมหญ้า เฮ้ยง่ายเหลือเกินเหมือนจะเสร็จแล้วอ่ะทุกคน
นี่เอาต้นไม้ไปใส่เขายกใจกัน
เอามีความเขียวๆใส่เข้าไป
เฮ้ยเอาพี่มีดิเอาแค่ใบไม้ปะ
เอาพี่หมีมาเลยไม่ได้หรอพี่หมีน่ารักอย่างเงี้ยก็อย่างนี้ไม่ได้หรอ อย่างเงี้ย
ก็ได้แต่ว่าพี่หมีจะขึ้นเชื้อราดิมันเป็นไม้
ใช่ไหมที่จะสวยเนาะ เอาพี่หมีออกก็ได้
น่ารักเลยเอาแต่ใบไม้พี่หมีไปได้อยู่
เอาแต่ใบไม้ไปพี่หมีได้อยู่ก็คือพี่หมีอยู่เนี่ยไม่ใช่เอาใบไม้ไปเอาพี่หมีออก
ไม่ เออนั่นแหละ
คอยดูมีชีวิตชีวาหน่อยทุกคน เติมน้ำใส่ถ้วยก็เสร็จแล้ว แล้วก็ลงไปวางเลย ให้ปิกาจูตัวใหญ่อยู่ก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะอึดอัดโอ้ย น้องไปทับหัวเพื่อนได้ยังไงเดี๋ยวพาเข้าบ้านใหม่แป๊บเดียวปิกาจูดื้อนะปิกาจูดื้อนะ นี่ก็คือน้องและนี่ก็คือบ้านใหม่ของน้องนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาน้องลงบ้านดีกว่าน้องจะชอบหรือเปล่า เร็วเร็ว
น่าจะอยู่ด้วยกันสองคนได้เนาะ
ใช่ไหม
มันกว้างอยู่นะ
โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวท็อปจะรีบไปซื้ออีกอันนึงนะก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินพยายามจะซื้อให้มันตู้เหมือนกันเลยนะทุกคนแล้วก็จะแต่งคล้ายๆกันไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า ได้น้องมาแบบงงๆเลยอยู่ดีๆปิกาจู
สองตัวด้วยนะ
ใช่แล้วก็ต้องอยู่สองบ้านด้วยนะทุกคน ลงไปแช่น้ำสบายพุงแล้วทุกคนดูดิ
หรือว่าเราจะต้องเติมน้ำไหมครับเพราะว่ามันเปิดอ่ะมันจะแห้งไปไหม
เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะไม่งั้นมันจะระเหยหมดเนาะเราจะต้องเติมน้ำเลี้ยงไว้ด้านล่าง
เลี้ยงไว้ตรงนี้หน่อย
โอเคเดี๋ยวไปหยิบน้ำมาก่อน